โอ้โห <laughs> มาจ้า มื้อนี้ป้ากุ้งน้อยก็สิมาเฮ็ดพิซซ่าให้หลาน <laughs> พิซซ่าแบบบ้านๆ เนาะ เฮ็ดเท่าที่เฮามี นี่ก็คือขนมปัง มีขนมปัง มีชีส มีปูอัด มีฮอทดอกทอดแล้วตอนนี้นะ แล้วก็มีไข่ หมูหยอง มาเริ่มกันเลย นี่ขนมปังนะ ขนมปัง เบบี้ บี้ บี้ เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์ป้า พิซซ่าจำเป็น <laughs> ตอกไข่ลงไป นะ ใส่สองแผ่นก็พอ ขนมปัง เติมแม็กกี้จักหน่อย รสดี ตาลจักหน่อย ได้แล้ว ประมาณนี้
เบียร์ลาว
ลงไปเลย
เฮ็ดเบียร์ เอาห่อหนึ่งนี่เฮ็ดจ้ะ
ฮีบ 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 ฮึบ <laughs> ปูอัด ฮอทดอก จับใส่เลย เพิ่มความนัว ถิ่มใส่กระตาอยู่เด้อ เพิ่มความนัว เอ้ย ใส่ทั้งขอบมันสิบ่มีใส่นะ ใส่ชีส พิซซ่าคุณป้ากุ้งแบบจำเป็น ใส่ชีสหลายๆ หลานนะ โอ้ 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 ไปแล้ว ตกแล้ว ตกล่องแล้ว ชีสท้นๆ ชีสล้นๆ ละลาย ฝาไว้ One, two, three. อู้ ได้แล้ว One, two, three ได้แล้วพิซซ่า มาโรยผงมัสโลน่า
ผงเค็ม
ปาปริก้า เอ้ย ผงปาปริก้า
ปาปริก้า
พอแล้ว มันสิเค็ม พอแล้ว ปานนั้นว่ามันเค็ม มันเค็ม มักเค็มเนี่ย สวยงามมาก พิซซ่า เวลาตัด โอ้ย อย่าเผาเฮ็ด โอ้ย อันเต้าอันนี้ก็ได้ มา ตัดก่อน <laughs> เยอะค่ะ
เค็ม สบายใจ
ไปแล้วเสียว อุ้ย ตัดบ่อยากขาด ฮ้อน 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 ว้า ฮ้อนซะเหลือเกิน สิกินได้บ่ อู้ นี่ โอ้โห <laughs> เอาละ พิซซ่าชีสยืด ฮ้อน ฮ้อน กัดสิ ยืดบ่ ฮ้อน ใส่ชีสเยอะๆ ชีสหรือยางพารา ผ่าน